ขอแนะนำห้องน้ำสำเร็จรูปไฟเบอร์กลาสรุ่นบำบัดของเสียในตัวการติดตั้งอุปกรณ์ภายใน ชักโครกไม่จำเป็นต้องตั้งตรงครับ สามารถตั้งเอียงได้แบบนี้เลยครับ นี่ครับ ท่อน้ำต่างๆ เอาไว้ด้านนอกก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องไว้ด้านในครับ นี่ครับ ท่อน้ำเข้าต่างๆ เอาไว้ด้านนอกเลยครับ ท่อระบายอากาศก็สีขาวครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็ท่ออยู่ด้านนอกเหมือนกันนะครับ อุปกรณ์ตามที่ลูกค้าต้องการครับ ห้องนี้ก็เหมือนกันครับ ชักโครกหันข้างอีกด้านหนึ่งครับ เห็นไหมครับ ท่อน้ำต่างๆ อยู่ด้านนอกครับ อุปกรณ์ตามที่ลูกค้าต้องการครับ ติดตั้งซ้ายขวาหน้าหลังเราทำให้ได้ครับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เช่นอ่างล้างหน้ากระจกเราก็เอาไว้ด้านข้างนะครับ ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ นี่ทำได้ตามที่ลูกค้าต้องการเลยครับ นี่ท่อน้ำอยู่ด้านนอกครับ ท่อน้ำสีขาวกับสีฟ้านะครับ เราสามารถติดตั้งให้ หากอยากได้สีอื่นเราก็พ่นสีให้ครับ นี่ครับ ติดตั้งไว้เรียบร้อย ไม่มีปัญหาทำให้ถูกใจทุกท่านเลยครับ